วันที่ขายของมาแล้วทุกคน
เออไปครับ
ครับ
ตื่นเช้าเลย
กระเป๋าช้างทุกคน
กระเป๋าช้าง
จาก แคเรน
แคเรน
ครับ
ที่ส่งให้เนาะ
ครับ
เออ
ตังกับ ประชาชน แล้วก็เรียนทุกคน
เหรียญไว้ทอนใส่ไปเลยครับในนั้น
อันนี้ วางอันนี้
พ่อค้าหน้ามนอเล็กยกของออกไปวางไว้ข้างนอกก่อนนะครับเอากระเป๋าวางไว้ก่อนครับ ก็มีขนมทุกคนราคาเขียนไว้ให้อเล็กแล้วอยากจะบอกว่า เราขายราคาสูงไม่ได้นะทุกคนเพราะว่าเป็น เปิดท้ายขายของเก่าทุกคนเปิดท้ายขายของเก่า10 20 5โครนอะไรอย่างเงี้ย10 20 50เนี่ยเขาคิดมากแล้วเขาจะต่อแบบ ต่อลดราคาแบบเยอะมากอะทุกคน เราก็ นี่สูงไม่ได้เนาะแต่ขนมที่แม่ทำลดราคาไม่ได้นะครับหยอง
ไม่
อันนั้นเป็นรถมีตารถต่างๆลูกแก้วเนาะ อันนั้นที่อเล็กยกไปทุกคนอันนี้เป็นเสื้อผ้ามือสองที่เราใช้แต่สภาพยังดีอยู่นะทุกคนสภาพยังแม่ ดูแลซักรีดให้เรียบร้อย ก่อนที่เราจะไม่ใส่แล้วอะไรอย่างเงี้ยทุกคน ก็เขียนป้ายติดราคาให้อเล็กเรียบร้อย วางไว้เดี๋ยว ค่อยยกไปทีเดียวครับวางไว้ข้างนอกนั่นแหละ
ก็แค่ถอนเนาะ
เอาของที่อันนี้ เอาลงไปเลย รวมด้วยช่วยกัน จ้ะทุกคน ไปโชคดี ขอให้มีลูกค้าเข้าร้าน ไปเดี๋ยวแม่ตามไป
จะไปขายของทุกคน
Sådär, sen. Nej, du kan stå där. Ja. Nej, det var ingenting. Kör på.
Okej, det är bra. Ja.
Ja. Det är fyrkantar nästan. Alec, all right? All right?
ครับ Lite för mycket sol, eller?
Nej då, nu ser jag ser det bra. Hade jag tagit därifrån nästan, det blivit jättemycket. Härifrån går det bra. Det är värre där.
Okej, vänta.
Okej.
Kan du filma så här? Ja.
Äh? Kör. Alexander Tamarai.
ขายของทุกคน จัดโต๊ะ แสงเยอะทุกคน ดูตรงนี้ อ้าว ขี้ขานบ่
Kikia. Have worked a long time now. Work for 5 minutes.
ตรวจก่อน มินิ
Vi är så jävla nära då, helt plötsligt.
นี่ทุกคน ว้าว แล้วก็ มีลมด้วย
Ja, men det där,
ได้แล้วครับทุกคน มีเสื้อผ้าตรงนี้ ขนมตรงนี้
Det kanske inte är för trångt för dig.
ทุกคนได้ขายแล้ว
Oh shit. I'm great.
ได้ขายแล้วทุกคน ลด7ตัว ครับ
ฮัลโหลพ่อค้า <laughs> ซื้อของหน่อย พ่อค้าน่ารักหรือเปล่า วัชกุ <laughs> ขายได้บ้างยัง
ครับ
ได้แล้ว
ได้แล้ว
จ้าทุกคน ทุกคนมันเป็นตลาดนัดขายของเก่านะ คือของ second hand ของมือสองมือสามอะไรก็ว่าไปเนาะ มันไม่ใช่ตลาดกับข้าวนะทุกคน ผู้คนเริ่มมาแล้ว ของ คือมันไม่ใช่แบบ <laughs> เราจะขายอะไรก็ได้อย่างนี้นะ มันเป็นของเก่าจริงๆนะทุกคน แม่ก็เดินดูตลาด <laughs> ดูว่าเล็กขายได้ไหม Hvordan går det? เล็ก
ครับ
ขายได้ไหมลูก
ได้ตังค์คืนแล้ว
ได้ตังค์คืนแล้ว เล็กครับ ขายขนมได้5-6ถุงแล้วนะทุกคน เด็กมีลูกค้าเข้าอเล็กได้ลูกค้า ขายเสื้อ ไปเข้าห้องน้ำก่อนทุกคน
ครับ
เออ อเล็กขายเป็นไงมั่งลูก
ลูกไม้ช้างไทย ช้างไทย
โอ้ช้างไทย <laughs> ช้างไทยม้านหมานเนาะ
ครับ
เออ ไปทางนี้นะ
ครับ
หรือทางไหน เออ ทางนี้แหละ ไปเข้าห้องน้ำทุกคน ให้พ่ออยู่ร้าน แม่ก็เดินวน
ครับ
ไปก่อนเลยลูกเร็วๆ
ไปห้องน้ำ
ครับ
ให้คุกกี้ดีมากทุกคน
ขายคุกกี้ดีมาก
ครับ
ครับ เกือบเจอได้ครึ่ง ขายเกือบได้ครึ่งหนึ่งแล้วนะ
ใช่ ทุกคนสนุกดี
สนุกดี
ครับ
ถ้ามันได้ตังค์มันก็สนุกครับ ใช่ไหมครับ
ครับผมชอบตัง
<laughs> ทุกคนชอบตังค์ครับอเล็ก
ครับรู้
ทุกคนชอบตังค์เพราะว่าทุกคนใช้ตังค์ครับ
ครับต้องใช้ตังค์
อืม พ่อขายไม่ได้เลย อีพูซาดาบุตะ ได้อะไรกิน แม่ได้ไข่เจียว ถามอเล็กว่าเอาไข่เจียวไหมอเล็กบอกไม่เอา ไข่เจียวกับข้าวอะแบ่งกันกับพ่อ
Jag går bort. Nej.
อะไร
Du går mitt ben och ramlar bakom.
อะไรครับ เริ่มเงียบแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
เริ่มเงียบแล้วทุกคนมันบ่ายโมงแล้วเนาะ เออ เริ่มเงียบแล้ว แดดจะส่องฝั่งเรานะทีนี้ <laughs> เมื่อเช้าเราอยู่ในร่ม
อ๋อ
ตอนนี้แดดส่องเราแล้ว
อืม
เออ ยังครับ ลูกค้าเริ่มทยอย
ครับ
ไปหมดแล้วครับ แล้วก็ แม่ค้าก็เริ่ม เก็บของแล้วครับ อเล็กจะเก็บตอนไหนลูก
ไม่รู้
1 ชั่วโมงนะ
ไม่
พ่อค้าหิวขนมวะ พ่อค้า <laughs> ล้ม ลมแรงทุกคนแดดดีแต่ลมแรง พ่อค้ากินขนมนะ ลมแรงทุกคนแล้วก็แบบ มันร้อนแต่ว่าแบบลมก็เย็นขึ้นมาหน่อย เอ้ยพ่อค้าแอบกินขนมมา
ครับ
ครับ
แม่มาไหน
ฮัล
Hur med sega?
Ja.
Var den god eller?
Ja, ja. Smakar likadant.
Och den här kommer.
เล็กมีลูกค้า ตัวน้อย ได้เวลากลับบ้านแล้วลูก
ครับ
ยังไม่กลับ
ยังไม่กลับ
ยังอยากขายต่อ อันนี้ขายรถได้เยอะ <laughs> เกือบหมดนะ
เฮ้ย
ลง
20กว่ามา
20กว่า ขายรถได้20กว่า
107 110
เออ
แล้วก็มีหลายคนแล้วก็104ด้วย
เออ
ฮะไว้
20
คิดว่ากว่า30ด้วย
เกือบ30ตัว30คันรถ ทุกคนเราก็ได้เวลากลับบ้านนะ อันนี้บ่าย 2ทุกคนตลาดวายแล้วเพื่อนไปแล้ว <laughs> เพื่อนข้างๆไปแล้วเนาะ เออ แต่ก็เก็บกลับบ้าน ไปไป เอาช่วยพ่อ เราปิดร้านแล้วทุกคน <laughs> อ่ะจะไปยังไง
ไม่โอเค
ตัวเองจะปั่นจักรยาน ตัวเองจะปั่นจักรยานไม่ใช่เหรอ
เดินก็ได้ Skojar bara.
ถึงบ้านแล้วทุกคน เดี๋ยวขอเก็บของขึ้นบ้านแป๊บนึงนะจ๊ะ เหนื่อยไหมน้อง
ครับ
มันไม่เหนื่อยนะครับลูกแต่ว่ามันร้อนนิดหนึ่งแต่ดีวันนี้ลมแรงหน่อยมาถึงบ้านแล้วทุกคน
มันร้อน อืม
นั่นแหละ ก็เป็นไง
ดีมาก
ดีมากเลยขายของ
ครับ สนุกดี
ตอนนี้อเล็กจะ ดูว่าอเล็กขายได้เท่าไหร่ แล้วอย่าลืมหักค่าที่200นะครับ
ใช่
He say lån.
ร้อนเยอะ
Yeah. He put in, you up in car now. Put on 28 in car.
28
Yeah. Oh, it coming cold. Yeah, but turn it around, but not 28. You can just move it. <laughs>
ค่ะ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวอเล็กอ่ะทุกคน โอเคอเล็ก ส่วนมากก็จะเป็นแบบโอนเนาะ
อืม
จะเป็นแบบสวิช
ครับ
ที่นี่เรียกสวิชนะทุกคนก็คือการโอนแบบไอ้นี่ แล้วก็มี แบบ เงินสดด้วย เดี๋ยวให้ดูอเล็กดูว่าแม่ แม่ให้อเล็กเขียนไอ้นี่ลูก
Ja.
เขียนว่าเราขายอะไรไปมั่งเขียนหรือเปล่าเขียนเนาะ
เขียนแต่ว่า มิสลิต
ลืมไปนิดหน่อยฮะ
Ja.
ไป
ครับโอเคมั้ย
เดี๋ยวให้อเล็ก คิดก่อนทุกคน อันนี้ก็คือดูในโทรศัพท์ได้เลยว่ามีใครโอน กี่ครั้ง รถนี้แมทธิวบอกว่าแม่เอาไปขายสิ บอกแม่ไม่ขาย แม่จะเก็บไว้เป็นที่ระลึก เพราะรถมีตานี่เขาไม่จำหน่ายแล้วทุกคน รถมีตา เขาไม่จำหน่ายแล้วคันนี้ใช้ระบบ ไอ้นี่เนาะอเล็ก เราใช้ iPad เล่นได้เนาะอันนี้เนาะลูกเนาะหรือเปล่า
เอ้ย
อันนี้ใช้ iPad เล่นได้ทุกคน
อืม
แล้วก็อันนี้เป็น ไอ้นี่รีโมทเป็น ขับได้ แม่ไม่ขายพวกนี้ครับ แม่ออกมาให้ดูเฉยๆฝุ่นเกาะแล้ว <laughs> อันนี้เป็นตังทอนทุกคน ตังทอนของแม่ แต่อเล็กบอกว่าอเล็กไม่ได้ใช้ ส่วนอันนี้ที่เขาอันนี้เงินสดเดี๋ยวให้อเล็กนับ ที่เขาจ่ายเงินสดโอ๊ยแดดร่ม <laughs> เดี๋ยวแดดเดี๋ยวร่ม
โอเค อันนี้
โอน
โอเคแม่คิดว่าได้เท่าไหร่
แม่คิดว่าทั้งหมดอเล็กขายได้800ประมาณ800ครับ
800 800บวก160 960
ได้960เลยเหรอ จริงเหรอ
ครับยังไม่ได้หัก200ทุกคน
โอ้ยังไม่ได้หัก 200ไอ้ที่เขาโอนมา960โอ้
นะครับ
บาเรสวิชบาเรสวิชนี่ 160
ยังไม่ ได้ Swish
På swishen?
อ่ะ
Så 760 då i alla fall.
โอเคไหมเอาอันนี้ด้วย
อ่ะ อันนี้เป็นเงินสดที่เขาจ่าย
40
40
โอ้สมอง
เป็น
ต้องใช้สมอง
ต้องใช้สมองตาลายเลย ทุกคนเดี๋ยวนะอันนี้แบงค์20ของฝรั่งนะทุกคนนี่แบงค์20ของสวีเดนเป็นแบบนี้นะนี่ แบงค์20เหรียญน่าจะเป็นเหรียญ5กับเหรียญ2บาทแล้วก็เหรียญ1บาท1โครนทุกคนเหรียญ10ด้วย แต่ให้เล็กนับ
โอเคโอเคเลย40
40
40 50 60 70 80 90 100
โอ้100
110เอา เอาอันนี้110อันนี้110บอก
100
Nej, de ser på det där som man la dit.
อ่ะ
Ja.
110อ๋อ110มา120 1 4 6 8 10 โอ้ perfekt มา120
103 120เหรอ
120
110สอดู120 130
ไม่ใช่โอเค40 50 60 70 80 90 อ้าวใช้สมองไม่ได้
อ้าว
40 50
Att i mål med offside.
โอเค40 50 60
Pan,
70
ja, men,
80 90
VG slår en sån där boll som man brukar göra, som jag mötte kom, då var det offside.
100โอเคไหมอันนี้100
โอเค100
100
<laughs> ไม่ค่อยได้นับเนาะ
ไม่
ใช้แต่บัตรก็เลย งึกงักงัก
110
โอเค110
5, 6, 7, 8, 9, 10. 120.
120โอเค
120. Och ja, det
เอาบวกสิ เงินสด
1,080.
1,080 อเล็กหักออกไป200ครับค่าที่
880.
880ขายได้880นะทุกคน ดีใจไหม
ครับ
ขายอย่างละ10 20 30ไม่เกินนั้นเนาะเราขายไม่เกิน30เนาะ
อืมใช่
เพราะว่าของเราจะอยู่ประมาณนั้น
ครับ
10 20 30 5 บาท2 บาท
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
ใช่โหได้ตั้งโหได้1,080เลยนะ
ครับ
ทุกคนคิดยังไงมั่งขนมเหลือกี่ห่ออะ อะไรไปเอาขนมมาสิลูก
Ska jag ta med här hemma?
อ๋อ
Jag kan ta det.
ขนม18ห่อครับลูก
7
เหลือ7
ครับ แล้วก็กินหนึ่ง
เพราะ อเล็กกินหนึ่งแล้ว
ก็จริงๆ จะ
Och vi delar en till.
โอ้ยแต่
เอาให้หนาบูหนึ่งเอาให้เพื่อนเพื่อนข้างๆหนึ่งห่อ
ครับ
แล้วก็อเล็กกินไปหนึ่งห่อเราขายไป
8
8ห่อ
ครับ
อ๋อ
ก็ดี
ก็โอเคอยู่นะ ขนมคุกกี้ของเราทุกคนนั่นแหละ โอ้โหอเล็ก ให้ค่าขนมค่าฮอทดอกพ่อพรุ่งนี้หน่อย
ครับ
ให้เลย ให้เลย
Ah, vad kostar en korv?
En korv?
Ja, på Biltema eller vad du brukar äta.
Oj.
ให้สองฮอทดอกพ่อ
Det här är fyra korvar.
Ja. Det vill jag kan ta.
Nej, men jag tror inte jag kan, men jag kan inte använda pengar där.
Ja.
Jag tror det bara, jag vet inte. Skitsamma.
Får den.
Tack för
ให้พ่อค่าฮอทดอก
Sång hotdog.
สองฮอทดอก เหรอ
10 baht.
10 บาทโอ้ให้พ่อค่าฮอทดอก10 บาทเอาแค่นั้นก็พอแล้วพ่ออะ
Oh shit. For 1 hour I get paid 1.50 baht.
1.5
Cirka.
10 สตังค์ไม่ใช่10 1.5 บาท
Satang, ja. Alltså,
สตังค์
ja.
1.5อ๋อไปนั่งเฉยๆไง ขนเข้าขนออกแค่นั้นเองเอาแค่นั้นแหละฮอทดอกสองอัน
And I sell one bag of candy, cookie.
โอ้พ่อขายคุกกี้ ก็ได้
Det var det.
<laughs> Only thing I sell today. <laughs> But when you go away, they come look, but no, no, no.
It's expensive, but cookie, she, one lady come, oh, I like this.
เออ เออเออ เออ
ก็ bra
But good, yeah, good.
อเล็กเป็นวันหยุดที่ได้ตังค์ครับ เพราะว่าเสื้อผ้าเก่าๆที่เราไม่ได้ใช้เราก็ ซักเสร็จแล้วแม่ก็รีดให้เรียบร้อยเสร็จแล้วก็เราก็ไม่ได้ใช้เนาะ
ใช่
เราก็เอาไปขายเนาะลูกเนาะ
ครับ
เมื่อก่อนนี้เราจะไปหยอดตู้บริจาคเนาะ
อืม
เออตอนนี้อเล็กขายของได้แล้วก็ไปขายครับก็เป็นวันที่ดีของอเล็กครับหาค่าขนมเนาะ
ดีมาก ครับ
ขอบคุณทุกคนที่แบบว่ารอการที่อเล็กไปขายของเนาะอเล็กขอบคุณป้าป้ายายยาย
ครับ ขอบคุณครับทุกคนป้าป้ายาย
ตาตา
ตาตา
ลุงลุง
ลุงลุง
เออทุกคนเออที่สนับสนุนผมครับ
ทุกคน ครับ
พูดก่อนที่สนับสนุนผม
ที่สนับสนุนผม
ครับ
ครับ
ทุกคนฝากคลิปไปสำนีจ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
Bye bye.